สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับในเรื่องของการสั่งอาหารนะคะ เข้ามากินในอพาร์ตเมนต์ของ royalehigh นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการสั่งนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องเตรียมเพชรสักนิดหนึ่งนะคะ ในการสั่ง เวลาสั่งเนี่ยก็สั่งง่ายๆนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบมี game pass หรือว่าอะไรเนาะ อันดับแรกเลยนะคะให้ทุกคนเนี่ยเปิด UI ทางด้านขวามือขึ้นมาหลังจากนั้นนะคะให้มาดูตรงทางด้านบน ตรงนี้นะคะจะเป็นรูปโทรศัพท์หัวใจของเราให้ทุกคนเนี่ยคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะคะ ปกติแล้วเวลาเราเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมให้ทุกคนนะคะมาดูปุ่มดาวทางด้านล่าง มันจะมีรูปรูปหนึ่งนะคะนั่นก็คือรูปโทรศัพท์นั่นเอง ให้ทุกคนนะคะกด1รอบ แล้วมันก็จะขึ้นรายชื่อที่เรานะคะสามารถโทรออกได้นั่นก็คือพิซซ่าเพนั่นเองนะคะ ก็คือแบบพิซซ่าที่เราจะสั่งเพื่อให้มาส่งที่หอพักของเราได้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปได้เลย1ที่ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการเรียกคนส่งพิซซ่าคุยกับเรานะคะว่าไง ต้องการที่จะแบบรับออเดอร์อะไรบ้าง เรานะคะก็สามารถกดเลือกได้เลยเนาะว่าจะเอาอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเอาถาดพิซซ่า1ถาดนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ไขออเดอร์ที่เราแบบว่าสั่งไปนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยก็แปลว่าวางสายก็คือเราจะไม่ได้สั่งพิซซ่าแล้วนั่นเองค่ะโอเค เดี๋ยวพี่นะคะจะสั่งพิซซ่านะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถเลือกหน้าได้เองตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น pepperoni pineapple นะคะ mushroom ก็พิซซ่าหน้าเห็ดหรือว่า green pepper เบคอนหรือว่าจะเป็น sausage นะคะไส้กรอกประมาณนี้เนาะก็พี่จะเป็น sausage ละกันไส้กรอก มันผสมได้หลายอย่างหรือเปล่าผสมได้หลายอย่างด้วยงั้นก็ใส่มันทุกอย่างไปเลย หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราเลือกหน้าของพิซซ่าเสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่มเขียวกด done ไปได้เลย อันนี้นะคะเราก็จะสั่งพิซซ่าเนาะแล้วก็เขาจะถามนะคะว่าต้องการสั่งอาหารเพิ่มอีกไหมเราก็สั่งน้ำละกัน มีน้ำให้เลือกอีกเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำส้มโซดา น้ำเชอร์รี่โซดาอันนี้น่าจะเป็น root beer โซดานะคะเลมอนโซดาสตรอเบอรี่ punch หรือว่าจะเป็นเหมือนองุ่นโซดานะคะ เดี๋ยวพี่จะขอเอาเป็น root beer โซดาจริงๆแล้วอ๋อมันเลือกหลายอย่างไม่ได้เนาะงั้นเอาสตรอเบอรี่มาละกัน แก้วจะได้สวยๆ กด done ไปได้เลยค่ะ เราก็จะสั่งน้ำเพิ่มให้เขานะคะ โอเค อันนี้เขาก็จะถามเราอีกครั้งนะคะว่าเราจะอะไรเพิ่มอีกไหม แต่ว่าพี่ไม่เอาละ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแก้ออเดอร์นะคะ ก็กดปุ่มนี้ได้เลยว่าเราจะไม่เอาน้ำเราจะไม่เอาเป๊ปซี่นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเอาประมาณนี้ ให้ทุกคนกดคำว่า submit order ไปได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็สั่งพิซซ่าไป 100 เพชร สั่งน้ำไปอีก 20 เพชรนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 120 เพชรเท่านั้น ก็ ถ้าเกิดสมมติว่าเราโอเคกับยอดนี้แล้วก็ให้กด yes order ไปนะคะ อันนี้ก็แปลว่าแบบยังอยากสั่งเพิ่มอีกนะคะ อันนี้เป็นการวางสายเหมือนปกติเลย โอเค ทุกคนกด yes order ได้เลยค่ะ แค่นี้เลยค่ะ การสั่งพิซซ่าเดี๋ยวเรานะคะจะรอเขามาส่งกันเนาะจริงๆแล้วนะคะ เวลาที่เราสั่งพิซซ่าไปเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้นะคะ พี่ได้ปิดเสียงเกมเล่นเนาะมันจะมีเสียงเหมือนแบบตึ้งเหมือนแบบมีคนขึ้นลิฟต์ในห้องมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่จะลองเปิดไว้ดูเนาะอันนี้ฟังของพี่เองทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้ยินกันก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่จะลองลุกไปนะคะ ที่ตรงลิฟต์ดูว่ามีใครมาหรือยัง นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็คนที่เขามาส่งพิซซ่าเขาก็มายืนรอแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมาหลายคนด้วยเขาแบบว่ามีใครอยู่บ้านไหมเราน่าจะมาช้าเกินนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดคลิกที่ตัวคนส่งพิซซ่าได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มสีเขียวค่ะ เป็นการว่าเราเนี่ยจะรับออเดอร์ เอ้ยไม่ใช่ เรานะคะจะรับพิซซ่าจากที่เขามาส่งเนาะแล้วก็พร้อมจ่ายเงินนะคะ 120 เพชรนั่นเองนี่นะคะเขาก็จะทำการตัดเงินแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะในตัวพี่เนี่ยก็จะมีพิซซ่า box นะคะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มันอ่านว่าอะไรสตรอเบอรี่พันช์สตรอเบอรี่พีชไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่ได้มาแล้วให้คลิกนะคะ แล้วก็เมื่อเราคลิกมาแล้วนะคะ เราเนี่ยจะสามารถวางตรงไหนก็สามารถวางได้เลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะวางไว้ตรงกองไฟด้านล่างนะคะ เพราะว่าจะได้กินกับน้องๆด้วยนั่นเอง ปึ๊บ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ละกัน นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะวางน้ำอีกด้วยค่ะทุกคนเป็นสตรอเบอรี่วางไว้ตรงนี้ เห็นไหม หลังจากนั้นเราสามารถกดเจ้าตัวพิซซ่าได้นะคะ กดโดนไหมนี่ ปึ๊บ มันจะมีปุ่มขึ้นมานะคะ ระหว่างย้ายกล่องกับเปิดกล่องนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำการเปิดกล่องเนาะ นี่นะคะทุกคนพิซซ่าก็เปิดละ แล้วทุกคนก็หยิบกันไปกิน แล้วก็หมดในทันที ส่วนน้ำเนี่ยก็สามารถคลิกได้เลยนะคะ มันก็จะหยิบเข้ามาในมือเรา แล้วทุกคนก็จะกินแบบนี้ ง่ายๆเลยค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครนะคะ จะจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นๆที่มาห้องอพาร์ตเมนต์ของเราเนี่ย ก็สามารถกดโทรศัพท์เพื่อสั่งพิซซ่าได้เลยนะคะ ยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันนะคะ คลิปนี้ก็มาจากไลฟ์อีกเช่นเคย ถ้าใครอยากจะมาดูไลฟ์พี่นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ TikTok Hermionepi ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน